รายการ The Masked Singer ออกอากาศครั้งแรก หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยถ้านับรวมซีซั่นปัจจุบันอย่าง Masked Singer สิบสอง แล้ว ก็จะมีจำนวนมากถึง สิบสอง ซีซั่น ปกติแล้วซูเปอร์สตาร์ที่มาจะสามารถมาได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่หลังจาก The Mask Project A ซูเปอร์สตาร์ก็สามารถกลับมาได้อีกครั้ง และนี่คือ แปด ซุปตาร์ที่เป็นเจ้าของหน้ากากมากกว่าหนึ่งหน้ากาก ป๊อปปี้ ปรัชญาลักษณ์ ป๊อปปี้ ปรัชญาลักษณ์ เปิดตัวครั้งแรกในนามของหน้ากากดอกหญ้าในซีซั่นที่สี่ โดยหน้ากากดอกหญ้าสามารถฝ่าฟันจนเข้าไปถึงรอบแชมป์ชนแชมป์ครั้งที่หนึ่งได้สำเร็จ แต่ไม่สามารถเอาชนะหน้ากากเป็ดน้อย หน้ากากผึ้ง และหน้ากากหมีเหล็กได้ ต่อมาใน The Mask Line ไทย ป๊อปปี้กลับมาอีกครั้งภายใต้หน้ากากรวงข้าว แต่เป็นที่น่าเสียดายที่หน้ากากรวงข้าวแพ้ให้กับหน้ากากเบญจรงค์และหน้ากากกระด้งในรอบแรก ทำให้ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ ชิน ชินวุฒิ ชิน ชินวุฒิปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่สามภายใต้หน้ากากเทียน หน้ากากเทียนเลือกใช้เพลง Sunday Morning ในรอบแรก น่าเสียดายที่หน้ากากเทียนไม่สามารถเอาชนะหน้ากากมงกุฎเพชรได้ ต่อมาใน The Mask Project A ชิน ชินวุฒิกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในนามของหน้ากากฉลามขาว หน้ากากฉลามขาวสามารถผ่านเข้าไปได้ถึงรอบ semi-final Group Marine War แต่ยังไม่สามารถเอาชนะหน้ากากม้าน้ำและหน้ากากปลาคราฟได้ ทำให้หน้ากากฉลามขาวแพ้ในรอบ semi-final Group เก้า จิรายุ เก้า จิรายุ หน้ากากหมาป่าเปิดตัวครั้งแรกในซีซั่นที่สาม เจอกับหน้ากากยูนิคอร์นในรอบแรก ผลตัดสินออกมาปรากฏว่าหน้ากากยูนิคอร์นสามารถเอาชนะหน้ากากหมาป่าไปได้ ทำให้หน้ากากหมาป่าแพ้ตกรอบแรก ผ่านไปหนึ่งซีซั่น เก้าจิรายุกลับมาล้างแค้นอีกครั้งภายใต้หน้ากากจานบินใน The Mask Project A เจอกับหน้ากาก The Sun และหน้ากาก The Moon คู่หูดูโอกลางวันกลางคืน ผลตัดสิน หน้ากากจานบินแพ้น็อกเช่นเคย ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์ ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์หน้ากากดอกไม้ในซีซั่นที่สองสามารถฝ่าฟันเข้าไปเจอกับหน้ากากซาลาเปาในรอบ Final Group A ได้สำเร็จ แต่หน้ากากดอกไม้ไม่สามารถเอาชนะหน้ากากซาลาเปาได้ ทำให้ถูกถอดหน้ากากและตกรอบไป ต่อมาใน The Mask Project A เช่นเดียวกับทุกหน้ากากที่ผ่านมา หน้ากากดอกไม้กลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง ภายใต้หน้ากากม้าน้ำ หน้ากากม้าน้ำสามารถฝ่าฟันเข้าไปได้จนถึงรอบ Final Group Marine War แต่ยังไม่สามารถเอาชนะหน้ากากปลาคราฟได้ ทำให้ปุยฝ้ายแพ้และถูกถอดหน้ากากในรอบเดิมถึงสองครั้ง ต้นหอมศกุนตลา ต้นหอมศกุนตลาเปิดตัวครั้งแรกภายใต้หน้ากากเห็ดในซีซั่นที่สอง เจอกับหน้ากากหมอนข้าง ด้วยความที่ต้นหอมศกุนตลามีความสนิทสนมกับคณะกรรมการ ทำให้หลุดโป๊ะ คณะกรรมการสามารถจับโป๊ะได้ ทำให้หน้ากากเห็ดแพ้และตกรอบในรอบแรก ต่อมาใน The Mask Project A ต้นหอมกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่ได้มาเพียงคนเดียว ต้นหอมศกุนตลาจับคู่กับบอยพิษณุภายใต้หน้ากากหอยเม่น หน้ากากแรกที่มากันเป็นคู่ เจอกับหน้ากากฉลามขาวและหน้ากากม้าน้ำ ผลตัดสินออกมาตามคาด กรรมการจับโป๊ะได้ ทำให้หน้ากากหอยเม่นแพ้ และตกรอบในรอบแรกเช่นเคย สงกรานต์รังสรรค์ สงกรานต์รังสรรค์หรือสงกรานต์ The Voice หน้ากากน้ำพริกหมูปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่หนึ่ง สามารถผ่านเข้าไปได้จนถึงรอบ semi-final Group A แต่ยังไม่สามารถเอาชนะหน้ากากโพนี่ได้ ทำให้แพ้และตกรอบไป ต่อมาใน The Mask Project A หน้ากากสายฟ้าเจ้าของเดียวกันกับหน้ากากน้ำพริกหมู กลับมาอีกครั้ง สามารถผ่านเข้าไปได้จนถึงรอบ semi-final Group Sky War แต่ยังไม่สามารถเอาชนะหน้ากากดูโอกลางวันกลางคืนได้ ทำให้สงกรานต์ตกรอบในจุดเดิมซ้ำอีกรอบ เอ๊ะจิรากร ต้นตระกูลอีกา ตำนานหน้ากากอีกาดำ เอ๊ะจิรากร เปิดตัวในนามหน้ากากอีกาดำครั้งแรก และสามารถต่อสู้ฝ่าฟันเข้าไปได้จนถึงรอบ Champ of the Champ เจอกับหน้ากากทุเรียน แต่หน้ากากอีกาดำไม่สามารถเอาชนะคะแนนโหวตจากทางบ้านได้ ทำให้หน้ากากทุเรียนกลายเป็นแชมป์ The Masked Singer คนแรก เวลาผ่านไป สาม ซีซั่น หน้ากากอีกาดำกลับมาอีกครั้งด้วยร่างอัปเกรดพิเศษเกรด A ภายใต้หน้ากากอีกาเหล็กใน The Mask Project A ซีซั่นที่มีหน้ากากเก่ากลับมามากที่สุด หน้ากากอีกาเหล็กสามารถผ่านเข้าไปได้จนถึงรอบแชมป์ชนแชมป์ เจอกับหน้ากากเดอะซันและหน้ากากปลาคราฟ หน้ากากอีกาเหล็กไม่สามารถเอาชนะคะแนนโหวตจากทางบ้านได้ จึงทำให้หน้ากากอีกาเหล็กแพ้และถูกกระชากหน้ากาก อาร์มกรกัน อาร์มกรกัน ซุปเปอร์สตาร์คนแรกและคนเดียวของรายการ The Masked Singer ที่เป็นเจ้าของหน้ากากมากถึง สาม หน้ากาก ได้แก่ หน้ากากระฆังในซีซั่นที่ หนึ่ง หน้ากากเบญจรงค์ใน The Mask ลายไทย และหน้ากากไฟใน Masked Singer สิบสอง หน้ากากระฆังเปิดตัวครั้งแรกในซีซั่นที่ หนึ่ง สามารถผ่านเข้าไปได้จนถึงรอบ semi-final Group A เจอกับหน้ากากทุเรียน แต่ไม่สามารถเอาชนะความตะมุตะมิของหน้ากากทุเรียนได้ ทำให้ถูกถอดหน้ากากในรอบ semi-final ต่อมาใน The Mask ลายไทย อาร์มกรกัน กลับมาอีกครั้งภายใต้หน้ากากเบญจรงค์ สามารถผ่านเข้าไปได้ถึงรอบ semi-final กรุ๊ปไม้เอก แต่ไม่สามารถไปถึงตำแหน่งแชมป์ได้ แพ้ให้กับหน้ากากนักรบไทยและหน้ากากแมวโกนจา ผ่านไป ห้า ซีซั่น อาร์มกรกันกลับมาอีกครั้งเป็นครั้งที่ สาม ใน Masked Singer สิบสอง ภายใต้หน้ากากไฟ หน้ากากไฟสามารถผ่านเข้าไปได้จนถึงรอบเพลงที่ สอง แต่คณะกรรมการสามารถทายถูกว่าภายใต้หน้ากากไฟคืออาร์มกรกัน ทำให้หน้ากากไฟถูกกระชากหน้ากาก และนี่คือ แปด ซุปตาร์ที่เป็นเจ้าของหน้ากากมากกว่าหนึ่งหน้ากาก หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ